สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ DV Hunter อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่เราทำอาวุธเกี่ยวกับพวกสายยิงไปแล้วฮะมันยังเหลืออาวุธอีกชนิดหนึ่งที่เป็นสายยิงเหมือนกันฮะซึ่งก็คือเจ้า ไรเฟิลสเปียร์ตัวนี้นั่นเองครับพี่น้องก็คือมันเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีค่า status เกี่ยวกับ Bloodting แล้วก็มีโหมดที่เป็นการยิงได้ฮะซึ่งก็คือเจ้าโหมดที่เป็นเหมือนกับ halberdier หรือว่าเป็นหอกติดปืนอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะมันยิงได้ฮะแล้วก็มีค่า Bloodting ฮะ status ของมันฮะ นี่ฮะไรเฟิลสเปียร์บวก10ฮะแล้วก็ใช้ gem Bloodting 32.6% Blood ATK up ฮะแล้วก็มี status Bloodting ที่99ฮะสำหรับตัวละครผมค่า AR ของมันฮะ บรรทัด Blood ATK ฮะ170ฮะบวกกับ484ที่มาจาก gem ฮะซึ่งก็คือ AR ทั้งหมดอะอยู่ที่654ฮะ จะเห็นได้ว่าพลังโจมตีจาก Bloodting ถึง654เนี่ยถือว่าสูงมากนะฮะแต่ว่า สิ่งที่พิเศษของอาวุธชนิดนี้ก็คือการที่มันยิงเหมือนกับปืนที่ชื่อว่าHunter Blunderbuss ล่ะหรือว่าเป็นเจ้าปืนลูกซองนั่นเองฮะก็คือมันน่ะยิงเป็นกระสุนลูกปลายออกไปฮะหมายความว่าการจะยิงได้พลังโจมตีระดับ600ที่มันระบุไว้ใน status อ่ะจำเป็นจะต้องยิงศัตรูในระยะใกล้เพื่อให้กระสุนลูกปลายทั้งหมดฮะเข้าปะทะศัตรูนั่นเองฮะอ่ะเราจะทดสอบด้วยการยิงเจ้าน้องตุ๊กตาฮะจากระยะเนี้ยฮะ ดูฮะ ค่ากระสุนลูกปลายมันยิงแล้วไม่เข้าเป้าทั้งหมดฮะ นี่ฮะพลังโจมตีอยู่ที่94เท่านั้นเองฮะถ้ายิงแบบลูกปลายแบบโดนไม่กี่ลูกฮะแต่ถ้าสมมติ เราเดินเข้าไปใกล้แบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยฮะ705ฮะเวลายิงในระยะใกล้เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะฮะเนี่ยยืนชิดๆอย่างเงี้ยฮะ705เลยฮะถือว่ายิงแรงมากๆนะฮะ ดีไม่ดีก็จะแรงกว่าเอเวอรีนอีกต่างหากฮะ จะเห็นได้ว่า อาวุธชนิดนี้จะเหมาะที่จะโจมตีศัตรูในระยะใกล้เวลาใช้โหมดการยิงใช่ไหมฮะแต่ว่าเจ้าศัตรูตัวใหญ่ๆฮะที่มีขนาดตัวใหญ่ๆอ่ะ มันก็จะสามารถ กระสุนน่ะที่มันยิงกระจายออกไปจะสามารถเข้าเป้าได้มีโอกาสมากกว่าศัตรูแบบตัวเล็กๆที่มีขนาดตัวเท่าน้องตุ๊กตาฮะนั่นหมายความว่าศัตรูเจ้าตัวใหญ่ๆอย่างเจ้าอ้วนเจ้าสามอ้วนที่เราไปทดสอบฮะ จะต้องได้รับ พลังโจมตีในระดับสูงแน่นอนฮะเนื่องมาจากว่ากระสุนลูกปลายอ่ะมันเข้าเป้าทั้งหมดฮะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกับเจ้าสามอ้วนฮะแต่ก่อนหน้านั้นเราจะมา ดูว่าไอ้ไรเฟิลสเปียร์เนี่ยมันยิงได้กี่แบบฮะก็คือแบบแรกฮะก็คือเนี่ยฮะ ยืนยิงแบบธรรมดาแบบนี้ฮะ แล้วก็แบบที่สองฮะก็คือ transform แล้วก็ยิงฮะ นี่ฮะมีลักษณะการยิงแบบประมาณเนี้ยฮะ ก็เดี๋ยวตรงนี้จะตัดให้นะฮะเดี๋ยวไปทดสอบกับเจ้าสามอ้วนดูฮะว่าเจ้าตัวอ้วนๆตัวใหญ่ๆฮะเวลาเรายิงฮะมันจะได้รับผลกระทบ หรือว่าได้รับพลังโจมตีมากกว่าปกติหรือเปล่าฮะก็เพราะว่าการยิงฮะกระสุนลูกปลายมันจะเข้าปะทะกับศัตรูแบบที่มีตัวใหญ่ๆได้มากกว่านั่นเองฮะตรงนี้ตัดไปฮะ ตัดกลับมาตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราดู status อาวุธอีกทีนึงนะฮะ นี่ฮะ ไรเฟิลสเปียร์ ฮะบวก10ครับAR บัตร ATK ฮะ170บวก484ก็อยู่ที่654ฮะแล้วก็ใช้ บัตรติงเจม 32.6% 3 ชิ้นแล้วก็ค่าบัตรติงของตัวละครสูงสุดที่99ฮะ เอาฮะเราจะไปทดสอบดูฮะว่าเรายิงเจ้าสามอ้วนเนี่ยจะประมาณเฉลี่ยแล้วเท่าไหร่ฮะ ปั๊มเลือดก่อนฮะ น่ะ300ฮะยิงจากระยะแบบ เกือบจะใกล้ที่สุดฮะเมื่อกี้ ยิงใกล้ๆก็แรงขึ้นมาหน่อยฮะ380ฮะ เดี๋ยวหลบมาก่อนนะฮะ ยิงจากระยะไกลก็อยู่ราวๆ300เห็นไหมฮะมันตัวอ้วนแล้วก็ เหมือนกับมีโอกาสถ้ายิงจังๆเมื่อกี้570เลยฮะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ฮะ ถอยมาก่อนฮะถอยมาก่อน ทีนี้จะเป็น Transform Attack ยิงดูนะฮะจากระยะแบบ300เหมือนกันนะพอๆกันฮะ ก็อยู่ราวๆ300นะฮะยิงในระยะที่ไกลฮะ266ครับเมื่อกี้โดนขัดจังหวะนิดนึง ถอยมาก่อนฮะเดี๋ยวจัดการทีละตัวฮะแล้วก็ให้ดูว่ายิงแล้วประมาณเท่าไหร่ฮะ ระยะเนี้ยประมาณ200ฮะถ้าเกิดไกลหน่อยฮะแต่ถ้าเกิดใกล้ๆฮะ570ฮะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะฮะถ้ายิงแบบใกล้ๆ496ฮะถ้ายิงแบบทำให้ชะงักด้วยฮะ โอ้ยถอยมาก่อนฮะตายเอาได้ง่ายนะฮะจับเจ้าอ้วนพวกนี้ นี่ฮะยิงจากระยะไกลออกมาก็ยังถึง300เลยฮะถ้ายิงใกล้ๆฮะ570ฮะ ก็จะอยู่ราวๆถ้ายิงแบบระยะไกลหรือระยะกลางๆฮะอยู่ที่300ฮะ ประมาณ300แล้วถ้าเกิดยิงแบบระยะใกล้ฮะจะการันตีอยู่ที่ราวๆ400ถึง570ฮะทีนี้เราเหลืออีกตัวหนึ่งฮะ ทีนี้เรายิงต่อเนื่องดูฮะว่ามันจะทำ damage เท่าไหร่ฮะ ใกล้ๆ456ฮะยิงไล่ไปเรื่อยฮะ950แล้วฮะ ไล่ไปเรื่อยฮะ2,000แล้วฮะ3,000แล้วฮะ4,000แล้วฮะ เกือบจะ5,000แล้วฮะ5,000แล้วฮะ6,000ฮะ ยิงจ่อๆแบบต่อเนื่องฮะทำ damage ได้ถึง 7,000 ฮะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมฮะสำหรับอาวุธที่เป็นสายยิงฮะ เนี่ยฮะคือความน่ากลัวของไรเฟิลสเปียร์ในโหมดการยิงนี้แล้วก็ยิงแบบระยะจ่อๆกับศัตรูที่เป็นแบบตัวใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆอย่างเงี้ยฮะ เป็นยังไงฮะค่อนข้างจะน่าพอใจเลยใช่ไหมฮะสำหรับสายนี้ที่เป็นอาวุธปืนลูกซองแล้วก็ใช้ gem บัตติงที่ดีที่สุดบวกกับค่าบัตติงสูงสุดตีบวกสูงสุดฮะเนี่ยฮะ ถึง 7,000 เลยฮะแต่ว่าในบอสที่เป็นแบบบอสในเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะการยิงให้ได้ในระดับเนี้ยฮะคุณจำเป็นจะต้องยิงบริเวณส่วนหัวของมันฮะซึ่ง เคยทดสอบในอดีตมาแล้วฮะแต่ว่าไม่ได้ใช้ gem ดีขนาดนี้ฮะสามารถยิงใส่หัวเจ้าปลาหมึกฮะก็ดอกละ600ถึง700ได้เลยนะหัวมันเป็นส่วนบอบบางแล้วก็มันเป็นศัตรูตัวใหญ่ใช่ไหมฮะยิงใส่หัวมันซึ่งรวมถึงเจ้าอามิดาร่าด้วยฮะก็ยิงได้ดอกละประมาณ600-700ฮะแล้วถ้าเกิดเข้าจังหวะพอดีอาจจะยิงถึง 1,000 ได้ฮะสำหรับ ไรเฟิลสเปียร์ในโหมดที่ใช้บัตติง gem อย่างเงี้ยฮะ แต่ต่อให้ใช้ gem physical ฮะการยิงในลักษณะนี้ของมันก็สามารถทำ damage ได้ถึง500ประมาณเนี้ยฮะถ้าเกิดยิงเข้าจุดแล้วก็เป็นศัตรูตัวใหญ่ๆฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบฮะสำหรับคลิปนี้ฮะเราก็ได้นำเสนอไปแล้วฮะว่าอาวุธในลักษณะนี้มันมีจุดเด่นในการยิงใกล้ๆฮะ พอดีเรามี gem ที่ดีที่สุดของสายบัตติงแล้วก็เหมาะแก่การนำมาทำเป็นอาวุธที่เป็นสายยิงอย่างเจ้าอาวุธอย่างไรเฟิลสเปียร์นี้ฮะ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะฮะยังไงถ้าเกิดใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะฮะช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาลงก็เพราะว่าติดธุระอะไรหลายๆอย่างฮะช่วงนี้ชีวิตก็ยุ่งๆอยู่ฮะแต่ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเรื่อยๆฮะ คอยมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจรวมถึง กด Subscribe ให้กับผมด้วยฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะครับ bye ครับผม bye ครับ